การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมเย็นจากมีรีสำหรับโรคนี้โปรโตคอล1เลือกโปรโตคอลที่7การฉีดยูนิโทเทราปีและวางอารในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล2เลือกโปรโตคอลที่7การฉีดยูนิโทเทราปีและวางอารในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล3เลือกโปรโตคอลที่7 การฉีดยูนิโทเทราปีและวางอาเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย7 6 0ถึง60วันในระดับเล็กน้อย6 8ถึง8สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ3 6ถึง6เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์ และว,วางอเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ